สวัสดีครับ บ่าวบอยขอกราบสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีแม่แม่พี่พี่นานาสวัสดี เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่ ที่เขามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยครับเมื่อนี้บ่าวบอยบ่ได้เข้า ไปหาเลาะเบิ้งหน่อไม้เด้อครับผมพี่น้อง มาเลาะเบิ้งดอกกระเจียวครับเอาดอกกระเจียวไป ลวกกินกับป่นครับผมพี่น้องเมื่อนี้ว่าสิป่นปลาป่นปลาทู มื่อนี้ว่าสิป่นปลาทูครับผมพี่น้องครับก็เลยสิเอาหาดอกกระเจียวไปลวกกินกับป่นปลาทูนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิได้บ่สิเห็นดอกกระเจียวดอกงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันบ่เดี๋ยวไปติดตามกันครับ อย่าลืมอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมบ่าวบอยขอฝากไว้นำนะครับ ทางแฟนเพจ Facebook ครับ ช่องทางนี้นะครับอีกช่องทางหนึ่งครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานขอฝากไว้นำนี้ด้วยครับ ขอบคุณหลายๆครับ ครับดอกแรกแหกมันครับผมพี่น้องครับ ดอกกระเจียวแดงครับส่งมันแล้วครับผม นะครับ ไปลวกครับผม ดอกนึงครับ ครับผมพี่น้อง โอ้ดอกนี้แห้งงามครับผม นะครับ พี่น้องครับมีแต่ดอกงามๆเลยครับผม กำลังขึ้นกำลังออกครับดอกกระเจียว โอ้ย บ่ถึงหัวเพิ่นเลยครับนี่ยังยังอยู่ตรงลำกันเพิ่นเลยครับ อึ๊บ อึ๊บปาด โอ้ยยังงามครับผม สองอันนี้ครับกำลังขึ้นครับ นี่ครับผมพี่น้อง กำลังงามๆครับ อ่าน ครับดอกกระเจียวแดงครับผมพี่น้อง ลำเพิ่นอยู่เลิกครับพี่น้อง ลำอยู่เลิก พุ่นนะครับเบิ่งแน่ บ่ทันได้หอดไอ้นี่เด้อครับบ่ทันได้หอดหัวเพิ่นครับผม มีแต่ก้านนะครับ แต่ก้านมีแต่ก้านโอ้นั่นดอกนึงครับผมพี่น้องกำลังขึ้น โอ้ โอ้เออโอ้คมหนามพี่น้อง โอ้สามดอกนี่ครับพี่น้องเบิ่งนะครับ เกิดเรียงกันนะครับแดงเชียงเครื่องเลยครับดอกเพิ่นครับ โอ้ย โอ้ย ลวกจิ้มแจ่วโอ้ หักจ่อยพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ ครับผม สามดอกงามๆครับ ดอกกระเจียวขาวครับ ครับผม เลาะเบิ่งดอกกระเจียวขาวครับผมอยู่นี่มื้อนี้ไปหาดอกกระเจียวไปลวกครับ ตำป่นปลาครับ ปลาก็หกหกครับผมพี่น้อง ดอกหนึงครับ ดอกนี้เพิ่นที่เอาได้ดึงดึงได้ครับผมเพราะว่าขาเพิ่นยาวครับ ถอนเอาเลยครับถอนแบบนี้ ครับดอกนึงครับ สัตว์เลี้ยงผู้ซื่อสัตย์ <laughs> มา เก่งหางว่าว่า ครับผม ครับ โอ้ ดอกก็งามครับผม ดอกกระเจียวแดงครับ เดินมาเจอดอกกระเจียวแดงแล้ว นี่ ดอกงามๆครับผมพี่น้องครับ น้ำหน่อยสดๆครับผม ดอกนึงครับ ครับผมขายาวๆครับ อู้มีแต่อันงามๆครับผมพี่น้อง นะครับ กำลังขึ้นดอกครับผม อืม ครับ อันงามๆครับ พออีกแล้วครับผมพี่น้อง นะครับสองดอกครับ ครับผม กำลังตุ่มๆครับดอกกระเจียว มันกำลังขึ้นดอกตุ่มๆงามๆครับผม ดอกน้อยๆครับ กำลังโผล่ครับ นี่ นะครับ อ๋อดอกนี้ครับ ดอกแบบใหญ่เลยครับ ตรงนี้ครับผมพี่น้อง มีสองดอกครับข้างล่างครับนี่ครับ โอ้ยอันนี้หนึ่งดอก โอ้ย ขาตันๆครับ ครับดอกน้อยครับ นี่ครับผมพี่น้อง ดอกกระเจียวขามันยังบ่ทันไอ้ยังบ่ทันได้ตั้งขึ้นสูงนะครับ ถ้าเราดึงเอาจังซี่มันก็ขาดปุดเลยนะครับ เราก็ เอาเสียม สวกเข้าไปจักหน้อยนะครับ ครับผม ไม่ต้องเอาลงเลยครับถ้าเราเอาลงลึกแล้วมันสิถืกหัวเพิ่นครับผม โอ้ขาดอีหลีพี่น้องเห็นบ่ <laughs> สับบ่ถือครับสับบอนบ่ถือไอ้ล่ำเพิ่น เพิ่นดึงขึ้นเพิ่นก็เลยขาดครับ บรรยากาศช่วงเศร้าๆแต่บ่เศร้าปานใดครับผมพี่น้อง <laughs> แดดออกแดดแห้งแล้วครับผม น้องเมฆน้องไอก็มาคือกันเด้ครับแต่ว่า เห็นเพิ่นจอดรถอยู่ครับ เพิ่นจอดรถไว้หิมทางอยู่ครับแต่ว่า บ่เห็นโต บ่ <laughs> เห็นโตคน ใส่อยู่ในดงนี่แหละครับผม เอิ้นใส่แล้วมิดจีรีโอ้ยพี่น้องสองดอก สองดอกสองดอกบักงามครับผม เบิ่งนะครับ สวยสวยสวย เบิ่งครับผมพี่น้องดอกงามๆแดงจึงครึ่งครับ แดงใจไว้ถือใจบักหัวหล่น ครับ งามๆครับผม เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันนี่ครับไปเบิ่งน้ำกันนี่ครับผมก็จะได้พ่ออยากพ่อกินแล้วครับผมพี่น้อง ครับอีกดอกหนึงครับเห็นอีกแล้วครับ ใต้อุ้มไม้ครับผมพี่น้องนะครับ กำลังตุ่มงามๆครับผมพี่น้อง นี่ พี่หล่อพ่อหลีครับผมพี่น้อง ดอกกระเจียวขาวครับ มองเห็นดอกกระเจียวขาว หนึ่งดอก อ๋อ มาเอาดอกกระเจียวไปลวกกินกับป่นเด้อครับ มาเอาดอกกระเจียวน้ำลาเด้อ ดอกนี้แห้งงามครับผมพี่น้อง ชัว ครับ น้ำแตกน้ำแตนครับผมพี่น้อง น้องเมฆครับ
สวัสดีจ้า
น้องเมฆมาแต่เช้าตื่นก่อนบ่าวบอยครับบ่าวบอยก็ตื่นแล้วล่ะแต่ว่าน้องเมฆมาอันมาก่อนเพราะว่าบ่าวบอยข้าเฮ็ดน้ำงัวอยู่ครับ อย่างน้ำงัวอยู่หุ่นนะครับน้องเมฆได้เต็มตาอาญาครับ
ดอกกระเจียวแดงไง
หุ่นนะ ดำปีปีครับทั้งคนทั้งกันดอกกระเจียว
นะ มาแบบยังรู้เลย
<laughs> อันนี้อันนี้ของบ่าวบอยครับนี่
ต่ออยู่ใจนี่
นี่มองอยู่หมองไอเอาอยู่หมองเก่านี่นี่นี่หมอง
มองเก้าเลยนะแต่ว่าดอกกระเจียวแดงเกิดแล้วเด้เริ่มเกิดแล้ว
คน เกิดมันกำลังเกิดเห็นว่าไอก็ได้บักล่าเลย
ถ้าจะดอกกระเจียวแดง
น่ะมีมีแต่ดอกกระเจียวแดงส่วนมากไอได้แต่ดอกกระเจียวแดงเลย
ข้างล่างกับดอกกระเจียวแดงเหมือนกันคนนี้
ดอกกระเจียวแดงเห็นบ่มันกำลังจะออกลายอยู่ ครับผมพี่น้องพอได้อยากได้กินอยู่ได้ครับ จะหาไปนี่แล้วหาเอาเมื่อกันแหละ อันนี้สิเอาไปกินน้ำแล้วก็สิเอาไปฝากไอ้พี่น้องเพิ่นที่มาหานะครับ ก็เลย สิฝากตอน ดอกกระเจียวไปให้แม่เพิ่นอยู่หน้าโออยู่บ้าน <laughs> ไปน้องเมฆไปหาต่อเฮา โอ้ยพี่น้องครับ น้องเมฆว่าพี่น้องเพิ่นเขามาบักหลายคนหนึ่งมาหาสับดอกกระเจียวครับแล่นหยาดกันอยู่ว่าซั่น ดอกกระเจียวมันยังอึดอยู่ครับผมพี่น้อง ยังอึดอยู่เนาะน้องเมฆเนาะ
แม่นอันนี้
ถ้าเพิ่นออกหลายๆนี่โอ้เหลียวไปขาวจากภาคคนนี้ครับผมพี่น้อง
อันนี้ย่างไก่เติบเลยสุดสิได้ซ้ำนี่
<laughs>
ย่างกันหอมปลาวะบ่แม่นนั่นเป็นลมมันคาปลาละบ่ว่าซั่น
ครับผม น้องเมฆเห็นดอกนึงครับน้องเมฆไปซับเอาไป
นี่
ดอกกระเจียวขาวครับผลปีรีขึ้นเบิงฟ้าย่ำเดือนหาตังท่าบานนะพี่น้อง่
นี งาม
หื
สุดไหม
สุดบ่พร้อมเพราะว่าเฮา
สุดบ่พอทั้งงานเพราะว่ามื้อเช้านี่ มาเลย <laughs> ตื่นขึ้น
<laughs>
ขี่รถออกมาได้จับรถได้ออกมาเลย
เพราะว่ามันมันอยู่หัวหน้าครับผม ดงนี่ดงดงใหญ่ๆที่พี่น้องเราเห็นนะครับเพิ่นอยู่
ดงดงมันแปลนเนาะ
อยู่หัวหน้า หัวหน้าบ่าวบอย
ดูเด็ก
ฮะ ดอกกระเจียวยัง
ขาว
โอ้ยงามงาม
จูมเลย
ซับเลย โอ้ย งัดทางงัดทางงัดทางงัด
นะ อุ้ยอืม อันนี้
กระดอกอันดอกอันนึงนะดอกน้อยนะ
ใบ
เดี๋ยวเราเบิ่งน้ำกันอีกครับ
เพราะว่าพอดอกกระเจียวแดงป่านี่เขาเพิ่งท่านไหนหาเลยเพราะว่าพี่มาเบิ่งโซนนี้อยู่นี่นะว่าเขาย่าง
นี่อะไรอยู่แถวนี่แหละอะไรแต่อยู่นี่กันยังวะ
จังว่าสิย่างขึ้นมา
ทั้งผุนอายบ่ได้เลยทั้งผุนอันแรกๆนะได้อยู่
ย่างมาแต่ไกลๆแบบนี้เห็นคือเดินกับดอกพุ่นเงกว่า แตกปะ
น้องเมฆว่าฟาวเลี้ยงลงไปข้างล่าง
อืม อืม โอ้ดอกกระเจียวขาวแท้
ใช่ ที่ใส่ ปลาดอกกระเจียวครับ
นะ ดอกแบบงาม
มือ ปลาดอกเมฆ ดอกกระเจียวแดงดอกนี้ลุยลุยลุย เลี้ยวไปตั้งเพ้อเบ้ออยู่พี่น้อง
เอาตอนมาคือว่าเห็นอะไร
ฮะ
ว่าเห็นอีหลีเด้
แต่อันเอาเอาใบไม้ออกให้พี่น้องคนเบิ่งหน่อย
แบบงาม
เบิ่งครับผมพี่น้อง เฮ็ดเพ้อเวอร์อยู่ นะครับ
นะ
ดอกแบบใหญ่เลยครับผมพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับพี่น้องครับ
มาตาดีแท้
โอ้
เริ่มล่าแล้วเริ่มแนมมาเห็นแล้วจ้า
มาแต่เสาหลาย
จุ
โอ้ดอกกระเจียวแดงบ่
จุ จู
งัดงัด โอ้ยนึกว่าเป็นหยอดใหม่
คุณน่ะ
โอ้
เห็นแค่นี้
นึกว่าเป็นหยอดอันใหม่แดงๆนี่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 อันอันนึกว่าเป็นหยอดใหม่อันนี้
โอ้
นี่
คือยี่ได้แล้วเนาะ
เมฆรา ดอกกระเจียวขาว
คุณน่ะเสียงงัด
นะครับดอกหนึ่งครับ นี่ขามันที่อวบนี่ครับนี่
คุณน่ะ
ปุ่นนะ งามงาม
ป๊าดโถ
ปาดโท
เบียบงาม
ปาดโท
ป๊าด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 สองดอ้กสองดอกสองดอก
บุ ยพี่พี่พี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
นี่นี่
นั่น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 
นี่อย่างไร
โอ้พี่น้อง ดอกกระเจียวแดงงามงามครับโอ้ยน้องเมฆบังแดดให้เนี่ยอย่างงาม กำลังงามพี่น้อง
ไม่
ไม่ออกแล้วโอ้ยขา นี่หรือขา อุ้ยขา
เอามา
ขา ไปเบิ่งอีกครับผม นะครับ นี่ละไอ้เคยไอ้เคยมาเอาแต่อันอันแดนแดนนี่นะมันไอ้เคยเห็น อ่า โอ้ ครับดอกหนึ่งครับ โอ้ยเนาะนี่ครับผม เห็นอีกแล้วครับผมพี่น้องเห็นอีกแล้วครับ ดอกกระเจียวแดง
สอง สอง สอง
นะครับผมพี่น้องเอาเอาบังบัง อืมพอดี ต่อเพชร นะครับ อ่ะเอาเลย ลงครับผมพี่น้องสามดอกครับ ไม่ต้องไม่ต้องสักเลิกกว่านั้นก็ได้เออ ตัวนี้ตัวนี้ยังว่าขาด ขาดแล้ว
ขาดีๆบ่
นะครับ เห็นอีกแล้วครับผมพี่น้อง
ยาวทางนี้คือบ่เห็น
ยังมาตอนไหน อุ้ยสองสาม เห็นสามดอกแล้วเมฆเห็นสามดอกแล้วแม่น
อีหลี อีหลีเนี่ยมื้อเช้านี่ย่างมาบ่เห็นอีหลี ย่างมาทางนี้แหละ
โอ้ บ่ได้เอาตามานำบ่ อยู่นี่บักหลายเลยได้ครับผมพี่น้องมีแต่ดอกกระเจียวแดงครับ
ย่าง ย่าง
โอ้ยงัดเอาเลยน้องเมฆงัดเอางัดเอาเลยสามสี่ดอกแล้วครับอ้าวเอาเลย ตัว ครับ ครับดอกนึงครับ พอแต่หัวเพิ่นบ่ติดขึ้นมานํครับนี่ครับลำเพิ่นยังไอ้บ่อันนี้นะครับเพิ่นยังขาดเครื่อง หัวเพิ่นบ่บ่ถือหัวเพิ่นครับผม <laughs> ยางจังได้ยางเบิ่งดอกกระเจียววุ้ย ดอกนี่ บ่บ่เห็นอีกแล้วครับ ดอกบักงามครับผม เอาน้องเมฆ ดอกงามๆ อ่า น้องเมฆเอาดอกกระเจียวครับ บ้าบอยก็เป็นผู้ภาคครับผม เป็นเป็นพี่ภาคครับพี่ภาค
แต่
เอ๊ะขนาด
เออ
เดี๋ยวเพิ่งดอกกระเจียวแดงครับผมโอ้สองดอก ดอกกระเจียวแดงสองดอกครับผมพี่น้อง เอาน้องเมฆเข้าไปสับเลย
อืออืออือ
ขอบคุณครับ
ดอกกระเจียวขาว
อืมคุณดอกนึงไปเอากัน น้องเมฆจะได้เต็มตาเลยพี่น้อง เบิ่งครับผมดอกกระเจียวขาวดอกบักงามเลยครับ
น้อง
น้องเมฆไปเอาน้องเมฆ ครับ นะครับ ครับผม นี่ครับผลงาน ของน้องเมฆกับบ่าวบอยครับ มื้อนี้ก็ได้ ใส่กระต้าน้องเมฆนี่เต็มพอดีครับเอากระต้าของบ่าวบอยไปใส่ครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณแม่ๆที่เขามารับชมให้กำลังใจไอ้ลูกหลานครับ เขามาให้กำลังใจบักลาเด้อบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานแล้วก็พี่เฮาดินถิ่นอีสาน สาวเมฆอีสานพะลอครับผมน้องไอครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ บ๊ายบาย ไปออกเมื่อ ออกเมื่อแล้ว สวยแล้วครับ มื้อนี้บ่ได้ไปหาหน่อไม้ครับ สามจอกบ่ได้ไปหาหน่อไม้ครับผมพี่น้อง เฮ้ยเอาอีกแล้วพี่น้อง ถ้าบ่คิดว่าสิเอาไปฝากพี่น้องเพิ่นกับสิบ่ได้มาหาดนปานนี้นะครับผม <laughs> ฮะ เห็นบ่ โอ้เห็นอีกแล้วครับ อันนี้จะเอาไป สิเอาตอนเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิมา เล่นน้ำครับ ก็เลยหาไปตอนเพิ่นครับ แม่เพิ่นว่าทางบ้านเพิ่นบ่ทันได้ออก เพิ่นก็เลย อุ้ย
เฮ้ย
ดีดีดี
เฮ้ย เด็ก
ใส่เอาไอ้ไอ้ก็เห็นดอกแดงด้วยกัน
เออสองดอก
เออไอ้ก็เห็นดอกแดง เดี๋ยวเดี๋ยวเมฆเดี๋ยว มึงครับเห็นคนละดอกกับน้องเมฆครับดอกแดงครับ กำลังสีออกเมื่อแล้วครับ โอ้โอ้หัวสัก ครับสองดอกครับพี่น้อง นี่ นี่โอ้ยมือนี่ไหม บ๊ายบาย ปันมาไปมองเดียวกัน <laughs> เออ